สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม คลิปนี้เป็นคลิปการเดินทางนะครับ ผมเดินทางจากอีสานครับ จะมุ่งหน้าไปที่ภาคตะวันออก แต่เนื่องด้วยวันนี้กว่าจะเสร็จงานครับทำให้ออกเดินทางสาย แล้วก็เกิดการเหนื่อยล้าครับ จึงแวะพักที่ วังน้ำเขียวครับ และรีสอร์ทที่เราเลือกพักวันนี้คือเวลาเวียนรีสอร์ทครับ เป็นรีสอร์ทที่มีวิวทิวทัศน์สวยงามครับ ตั้งอยู่บนเนิน มองไปรอบด้านก็จะเห็นวิว พาโนรามา สวยงามสีเขียวขจีครับ เนื่องจากหน้านี้นั้นเป็นหน้าที่วังน้ำเขียวปลูกข้าวโพด แล้วก็เป็นหน้าฝนครับ วิวหน้าฝนก็จะสวยงามประมาณนี้ครับ ผ่านไปผ่านมาหลายครั้งนะครับ ไม่เคยได้เข้าพักวันนี้ถือโอกาสเข้าพักที่เวลาเวียนรีสอร์ทและก็ถ่ายคลิปเก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ มิตรรักแฟนชม ทางช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับเผื่อเพื่อนๆได้ไปเที่ยวพักผ่อน ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้ได้ตัดสินใจว่า สไตล์รีสอร์ทแบบนี้เหมาะกับเพื่อนๆหรือไม่นะครับ นี่ก็คือบริเวณนะครับจุดเช็คอินเคาน์เตอร์ของเวลาเวียนรีสอร์ท วิวทิวทัศน์สวยงามนะครับ แต่เนื่องด้วยวันนี้เราเดินทางมาเหนื่อยนะครับ การรีวิวก็อาจจะมีเบลอๆนะครับ พูดผิดพูดถูกอยู่บ้าง ก็ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ก็อยากจะนำเสนอให้ได้รับชมครับ มาที่ห้องพักนะครับเวลาเวียนรีสอร์ท เราจะไปมองมุม ดูมุมพูลวิลล่าก่อนนะครับ ตรงนี้ เป็นสระน้ำรวมนะครับถ้ามุมนี้ แต่ว่าที่พักแบบสระน้ำเดี่ยวก็มีนะสระน้ำส่วนตัว มุมนี้มีทั้งหมดด้วยกันแปดห้องนะครับ เป็นสระน้ำรวมนะครับ ตรงนี้คือมุมที่มองไปจากโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ ห้องราคาเท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ดร้อย บาทถ้วนครับ
ณวันนี้เราจองเข้ามาในวันที่หก
หกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม
แต่หน้าไฮหรือว่าหน้าไม่ไฮไม่รู้ราคาเขายังไงนะ
ใช่น่าจะอยู่ประมาณนี้
ห้องก็กว้างขวางนะครับ
กว้างขวางครับ
โอเคขอบคุณครับ ห้องก็กว้างขวางนะฮะในมุมห้องนอนนะ นี่คืออ่างล้างหน้าครับ กับกระจกบานเบ้อเลยอย่างนี้ ตู้เสื้อผ้านะครับมุมนี้ แล้วก็ยังมี อ่างอาบน้ำครับ ตรงนี้เป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำนะครับ และเวลาเช้าก็มาถึงครับ นี่คือวิวตอนเช้าวันนี้ไม่มีหมอกนะครับ มีแต่วิวให้เห็นกว้างๆ ไม่มีลมด้วยเพราะว่ากังหันไม่หมุนครับ ไปดูอาหารเช้ากันครับเพื่อนๆฮะ มีอะไรบ้างก็ มีน้ำผลไม้นะครับ มีนม มีกาแฟ ขนมปัง แล้วก็นี่ที่เราสั่งมาครับ ที่เราสั่งมานะฮะจริงมีมากกว่านี้นะ
น่าจะ
เรากะว่ากินแค่นี้เลยสั่งมาเท่านี้
ครบทุกเมนูละ ครบทุกเมนูละ
ทุกเมนูแล้วใช่
ใช่มีข้าวต้มอ่ามักกะโรนีข้าวผัดชุดเบรคฟาสต์สลัดผักครับ
โอเคครับ
แล้วก็เป็นเครื่องดื่ม
โอเค
ชา
คลิปนี้ผมจะต้องขอตัวรับประทานอาหารเช้าก่อนนะครับ เพราะว่ามื้อเช้าเป็นมื้อที่สำคัญ หากเพื่อนๆนะครับ ดูคลิปแล้วสนใจจะไปพักผ่อนที่เวลาเวียนรีสอร์ทก็เข้าไปดู รายละเอียดที่เพจ Facebook ของเวลาเวียนนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ